ไม้ที่มีไม้ที่เหลือ มีไม้อีกอยู่ละจ้ะพี่น้องนะ มันจะมีมาอีกอยู่นะ เราไม่ค่อยมีเวลารีวิวนะ อันนี้โชว์ราก รากนอน ไปดูในเพจเด้อพี่น้องเนี่ยเราก็ เนาะ ไม้ในเพจนี่โคตรแพงเลย <laughs> มาเปรียบเทียบกับราคาไม้ตัวเอง อยากอายพุ่นเหรอพี่น้อง <laughs> อยากอายสิเบิ้งอยากอายสิขายพุ่นเหรอห้างเครือก็ได้เนาะ ก็วาดว่าและ ไม้ใครไม้มันเนาะ ขายได้ก็ขายนะคะ ขายไม่ได้เราก็ เออเห็นใจนะคะ ลูกค้าบางทีมันแพงเกินเราก็ไม่กล้าว่าขายเนาะ ต้นไหนพอขายขายแพงได้แล้วก็ เออลดหย่อนได้แล้วก็ลดนะคะ เห็นใจคนอยากเลี้ยง ก็เหมือนเราซื้อมานั่นแหละ เราก็เห็นใจเราเวลาเราอยากได้ของเนาะ เราก็อยากได้ในราคาที่มันถูก ตะโกนะคะ ตะโก โชว์ราก รากนอน ไม้พวกนี้จะ ลำต้นจะไม่สูงนะคะ กระถางวงรี กระถางทรงรูปไข่นะคะ ตอนนี้รากโยง ใบขึ้นสมบูรณ์มาก เขายังไม่ทันได้ดัดได้แต่งหรอกค่ะพี่น้อง ยังไม่ดัดไม่แต่งนะคะ รากโยงทรงต้นลีลา นะคะ โยงไม่พอลีลาด้วยนะ ไม้ลีลา รากสวยนะไม้ตอนนี้ ว่าจะเปลี่ยนกระถางอยู่กับพี่น้องเนาะ เอากระถางมาแล้วนะคะ เขาจะเอ็นลงมากๆเลย นอนเลยแหละพี่น้อง ถ้าเปลี่ยนกระถางนะดูตุ้มของเขา อาจจะตั้งประมาณนี้แหละ แต่จะเปลี่ยนกระถาง มีกระถางมาแล้วนะคะ ตอดำปึ๊ดค่ะพี่น้องเนาะ เอ็นนะคะ นี่เอ็น ลีลาอ่อนช้อยมาก ก็ปั่นค้นกำลังเห็ดสะพานโค้ง <laughs> รากยุงเย็น ยุงก็หลายหลายพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ เบื้องต้นข้างหลังนี่ ต้นนี้ที่เรา ดัดไว้เนาะ ดัดไปจ้ะพี่น้อง บายอดมันบ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ นึกว่ายอดมันไม่ขึ้นแต่ไม้ตอนี้สวยมาก นี่ นี่ รากก็สวยมากเลย ไม้ตอนี้นะ นี่เห็นไหม สวยมาก ตอดำตอซาก ตอดำตอซาก รากสวย ลีลาสวย ทีแรกเรา ยอดมันไม่ขึ้น เราก็เลยเอี้ยวตัวนี้ขึ้นมา เป็นยอด นะ ถ่ายให้ดูคลิปก่อนๆ แต่ตอนนี้ เขาขึ้นสมบูรณ์แล้วค่ะพี่น้อง เบิ้ง นี่ ยอดเขาขึ้นแล้วนะคะ นึกว่ามันจะบ่ขึ้นนะคะ ถ้ายอดมันขึ้นเราขายเหมารวมกับ กลุ่ม สี่พันเจ็ดร้อย ไปแล้วนั่นน่ะ <laughs> นี่เนาะ ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราให้กิ่งเขา ออกสีน้ำตาลแบบนี้กัน นี่กิ่งอ่อนอยู่เรายังไม่ดัดนะ นี่เราจะดัดขึ้นมา แทนยอดมัน เงือดลาย ตะกี้ก็บ่อยากปรุง ผัดเพราะเขาแตงเราจึงค่อยขึ้นจึงค่อยปรุง ตัวนั้นก็ลากอยู่ บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งโดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เกือบเดือน หรือถึงเดือนบ่เนี่ย น่าจะถึงเดือน เราก็ไม่ได้ดู นี่สวยเด้ตอเนี้ย ตอสวยมาก ทีนี้ขึ้นยอดแล้ว เสียดายกิ่งที่ดัดขึ้น <laughs> ไม่แน่ล่ะจะเอามาพันกันเลย พวกนี้ก็ตัดทิ้ง เล่นแต่ยอด เล่นแต่ยอดเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ กลุ่มนี้ก็ไม้ที่เลี้ยงไว้ ตะโกเผือก นางนอนตอใหญ่ วางไว้หน้าบ้านเนี่ย แล้วก็จะมีตะโกหนู ตะโกหนูหลักเดียวนะ รอกลุ่มรอพวกมาก่อน จะจะรีวิวให้ดูเนาะ